สวัสดีครับก่อนวะ สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยนะครับผมเช่นเคยนะครับผม เช้าวันนี้นะครับผมก็พา หนูใบเตยเข้าป่าเช่นเคยนะครับผม กับควานน้องพีนะครับผม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามามานาย มาเร็วมาเร็ว เข้าบ้านเขาเร็ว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 มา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  เฮ้ยมา มาเร็ว มา ครับควานน้องพีนะครับผม ควานจิ๋วควานจิ๋วหนูใบเตยนะครับผม เต็มถนนเลยขี่ช้างยังไงลูกเต็มถนนเลย ฮะขี่ช้างยังไงเต็มถนนเลยนี่ มาเร็วมาเร็ว ครับควาน น้องพีสุดหล่อนะครับผม ควานจิ๋วผู้น่ารักน่าเอ็นดูนะครับผมทั้งช้างทั้งควานนะครับผม แบบดีนะครับเจ้าดำ ไปไหนไปด้วยนะครับผม <laughs> มาเร็วมาเร็ว นายพามาวะ กระดิกฝั่งนู้นกระดิกฝั่งนู้นกระดิกฝั่งนู้นมาเร็วมาเร็ว กินมะม่วงครับมะม่วงสุกมาเร็วมาเร็วมา มาเร็ว มาขี่มาวะขี่มาวะ จะถึงง่ายไหมนี่หนูเตย ถอนหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผมตามริมถนนนะครับผม ในหมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านสำโรงของเรานะครับผม เป็น หมู่บ้านเล็กๆนะครับผม เอาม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 า รถโตเยอะแล้วครับผม มาเร็วเร็ว มาเร็วมา เร็วมา สายแวะนะครับผมหนูใบเตยนะครับผม อร่อยไหมคะหนูเตย หนูเตยอร่อยใหญ่เลยนะครับผม วันนี้ก็สายมากแล้วนะครับผม เดินเล่นนะครับผม ในหมู่บ้านนะครับผม ถอนหญ้าเขียวๆนะครับผม ตามหน้าบ้านนะครับผม ในหมู่บ้านนะครับผม กับควานน้องพีนะครับน้องพี ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอี น้องพีนะครับผมควานจิ๋วผู้น่ารักนะครับผมกับหนูใบเตยแสนซนนะครับผม สาวน้อยขี้อ้อนนะครับ อร่อยไหมเตยฮัลโหล หญ้าเขียวๆนะครับผม มาเร็วมาเร็ว มามามา มา เตยเอ้ยมาเร็ว รถไถมาแล้วลูกรถไถมาแล้วน่ะ มาเร็วมาเร็วลูกร้อนแล้วร้อนแล้วน้องพีร้อนแล้วมาเร็วมาเร็ว มา มา มาเร็ว มา มาเลยมา มามาเลยมามา มา สายไฟสายไฟมาเร็วมาเร็ว ถอยถอยถอย มาเร็วมาเร็ว เตยเอ้ย มาขี่ม้ามาไหนอุ้ยกินหญ้าเขาแล้วนั่น มา กินหญ้าขามแล้ว ฮะ กินหญ้าขามแล้วนี่มาเร็วมาเร็ว มาอู้รถอะไรวิ่งเร็วจังเลยมามามา มามาเร็วมา แวะตลอดเลยหนูใบเตย หนูไม่เก็บลูกไม่เก็บของเขาลูก เก็บแต่ตัวร่วงพอแล้วให้อาเตยเก็บแต่ตัวร่วงพอแล้ว มะม่วงนะครับผม มะม่วงสุกนะครับผมที่หล่นนะครับผมหล่นจากต้นนะครับผม มามามาเหยียบท่อประปาเขาลูก มา มาเร็ว มา มาเร็ว มาขี่มา ขี่มาเร็ว น้องขามนะครับผม <laughs> เจ้าขามเจ้าขาม เป็นขวัญใจนะครับผมขวัญใจเด็กๆนะครับผมหนูใบเตยนะครับผม ในหมู่บ้านนะครับผมเดินตามตูดเลยครับ <laughs> หนูใบเตยหนูใบเตยนะครับผม มาเร็วลูกเร็ว มาขี่มาเร็ว มาเร็วควานน้องพีมาเร็ว ขามจะไปด้วยเหรอ
ใช่เอาช้างไปผูกมา
ใช่ครับ พาหนูใบเตยเข้าป่า แต่หนูใบเตยหิวหญ้าอยู่กินหญ้าอยู่
นี่เดี๋ยวมันก็มากินยาตรงนี้นี่
อร่อยเลยเห็นไหมดึงกินอร่อยเลยหนูใบเตย
อย่างเดียวนี่
ควานน้องพีขี่มาไม่ได้เลย กินหญ้าในหมู่บ้านแล้ว
น้ามีจะกลับอันนั้นราชบุรีตอนไหน
โอ้ยนากลับราชบุรีไม่ได้หรอกลูก
โควิด
โควิดเป็นหนักเลยหนูใบเตย ไปทำงานไม่ได้หรอกลูกโควิดไม่หายง่ายหรอกดูแล้ว น่าจะอยู่ บ้านนานเลยแหละหลายปีเลย
จนโควิดหายนะ
นาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าโควิดหายจะกลับไหม
หายก็ไม่รู้ว่าจะกลับหรือไม่กลับ น้องใบเตยเนาะ เนาะ
ถ้าหนูไม่เตย
ใบเตยไม่อยากทำงานมั้งนี่
ถ้าหนูไม่เตย
อยากอยู่บ้านแล้วสบายดิหนูใบเตย
นี่
อยู่บ้านไหม
อยู่บ้านหญ้าเยอะเนาะ
อยู่บ้านย่ากินหญ้าเนาะไม่ได้ทำงานเนาะหนูใบเตยเนาะมาถอยมาเข้าไปไม่ได้ลูกมาเร็วมาเร็ว มามา นะ โอ้ขี่อะไรเต็มถนนเลยรถเข้ามาทำไงนี่ ฮะ ฮะ รถเข้ามาทำไงนี่
ไปแบกหญ้ามาแล้วเจนนู่น ไปเอาหญ้ามาให้วัวแล้ว
ใคร
เจน
อาเจนเหรอ
จ้า
อาเจนไปกับใครกับตา
จ้า ไปนา
ไปนาบ่ เอายามาให้อะไรให้วัวบ่
จ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขี่มามานายขี่มาบะมาเร็วมาเร็ว มาเตยมา เตยเอ้ยมาเร็ว
น้องก็เก็บลูกนี่กิน
มาวะกระดิกมาวะ เออขี่มาขี่มามาเร็ว เตยมามา ไม่ถึงง่ายเลยมาเร็ว มาเร็ว มานี่มา มา มานี่มานี่ มาทางนี้ทางนี้เตย ไม่ถึงสักทีหรอกป่านี่ดูแล้วเลย <laughs> จะถึงสักทีไหมควานน้องพีนี่ จะถึงป่าไหมนี่ เต็มถนนเลยปะขยะลูกมากินลูก สายไฟเด้อสายไฟมานี่อันตรายมานี่พาน้องมานี่มาเร็ว มามา มาเร็ว มาเร็ว
มันเป็นหนามช้างที่ยังกล้าจับอยู่เหรอ
ใช่ หนามแค่นี้กินได้ลูก
ได้
มาเร็วมาเร็ว
กินยาละ
มา
ไม่ใช่เข้าไปกินไม่ไผ่เขาบอก ช้างรักไหน
มาเบนมา เบน เบนมา เบนมา ควานจิ๋วควานจิ๋ว <laughs> มาเร็วมา มาเบนมา มาเร็วเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น ตอนนี้สายแล้วหนูใบเตย มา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  มาขี่มาทางนี้ กินกล้วยลุงลูกกล้วยลุงกล้วยลุงกล้วยลุง มามาเร็ว กินต้นกล้วยน้องขามแล้ว น้องขามตามมาดูเลยน้องพีขี่หนูใบเตยกินกล้วยน้องขามแล้วนี่มาแล้วปะ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผม พ่อควานก็ขอฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อควานและหนูใบเตยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ